scope 6เล่นแล้วเสียเปรียบแปลกๆว่ะซูมไกลก็จริงอะแต่แม่งโคตรเปิดจุดเลย
ต้องคูณ 4 กำลังดีนะแมปใกล้เงี้ย
โอ้ตายตาย เออใช่คูณสี่ไม่มียังต้องยิงก่อน
เอา ถ้ายิงได้ก็แรงนะ อ้อมอ่ะ
โอ้ลงอย่างไวลงอย่างไว
โอ้โห24นัดไม่พอใช้ครับ นี่คือแบบ professional อุ้ยปาดสองคมๆพี่
อืมอืมคือครบ
สายมั่วอีกนะ มันนิ่งเกินอ่ะ โอ้คุณพก โอ้ได้สโคปนี้ดีขึ้นเยอะเลย
จะทะเลาะกันทำเหี้ยอะไรโอ้โห เหี้ยเต็มเลยโอ้โหแม่งอยู่ข้างบนไม่มีคนเว้ยพี่เลยลงข้างล่างไปกันจะมา reload กระสุนที่ไหนได้ไอ้เหี้ยข้างบนล่างแม่งเยอะกว่าข้างบนอีก เฮ้ยโหลดอยู่ <laughs> เอามันเอามัน เอามันเอามัน
Power level of meninggal.
โอ้โหคิสเวกเตอร์
ก็เดินไปละ
ซ้ายพี่ซ้ายบนซ้ายบน
ยิงไม่โดน เฮ้ยเอ้านี่มันทีมนี่มันฝั่งกูนี่หว่าอยู่อะไรทางมันนะสไนปะ
ใช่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 ซ้ายซ้าย กำลังเสิร์ฟมาแล้ว เอาตาย headshot
เหี้ยสไน
ว้าย อุ้ยเกือบ แม้จะเลือดยังไม่หมดแต่ก็ยิง อ้าวเรียบร้อย
โอเคตาย ขอเกิดมาขอเกิดมาขอเกิดมา
ยิง ได้ตัวเดียวเองโอ้ยรถมาทั้งคันเลย
เย้รถมาทั้งคันเลย โอ้ยหมดไอ้เหี้ยเออดีเลยตายพอดีเลย
ตุ่นไม่พอใช้เลยว่ะ
ขอเกินใหม่ขอเกินใหม่โอเค
ไอ้ปืนชัวร์เนี่ยยิงไม่แม่นอย่างงี้
เฮ้ยมันยิงพี่ได้ไงวะมันยิงพี่ได้ไงวะ
ขอแตกเว้ยมันแตกเหมือนกัน โดนยากจังวันนี้ สโคป
อ่า
โอ้สองนัดเองแม่งเอ้ย
เฮ้ยแม่งสงครามมันเดือดจะไปเกิดอีกครั้งแล้วทำไง อุ้ยอะไรยิงกูวะ
หลุดไป
กำเริบเอิงเอิง ชะเอิงเอิงเอยชะเอิงเอยโอ้ย
เออเงยเงยเงย
เอ๊ะ ไอ้ที่เรานี่ก็ยังอยู่
ตีนั่นน่ะสิ
อ่ะเดี๋ยวยิงนะยิงนะตั้ม จะผ่านแบบรวดเร็ว
ยิงกันไปยิงอยู่ยิงอยู่
จะผ่านรวดเร็ว
ตายตายหนึ่งตายหนึ่ง
รวดเร็ว
ตายสองตายสอง
นะ
โอ้ โอ้ what the fuck แก้ว อยู่ฝั่งนั้นนี่หว่า เฮ้ย จริงคนขับพอตายเลย พูดอะไร โอ้โหเขาอยู่แสง
แทบขาวโอโม่
อุ้ยเขายังช่วยเขายังชั่วเออดีจริงก็ไม่ต้องอย่างนี้ดิ
หมดยังวะ ว่าไม่มาพีชัวร์
มันอยู่ใต้รถ โดนแค่ตัวเดียวเองมันไกลไปนะเนี่ย เดี๋ยวไปส่งนัด
โอ้ยไอ้เหี้ยมันยิงทะลุสโมกมาโอ้มึงจะเก่งไปไหน โอ้เหรอไอ้สัตว์โอออฟสาวเหรอ
อืม
เกินไปเขาเกินหน่อยเกินหน่อย
Medic!
医疗兵，医疗兵，救救我！Medic, medic, medic。
เอาวะ หลายรอบนะไอ้สัตว์เป้งเป้งเป้งเลยล่อหัวกูแน่เลยเนี่ย มันไหนอยู่ไหนวะอ๋อ
อยู่นี่อยู่นี่
อย่าบอกแล้วแม่งอยู่เอวอยู่ไอ้เหี้ยอย่าบอกว่าอยู่ตรงเนี้ย โอ้ชัดเลยไอ้เหี้ยกูก็ว่าอยู่อื้อรอเสียตายซะไอ้สัตว์
โอ้โหจะเข้าไปขึ้นล่างเคมอก็ว่างเต็มที่เลย
โอ้ยไปเอาคดีเลยสัตว์เอ้
โอ้
ย
เดทเยอะก็เพราะปืนเหมือนกันแหละตายเยอะเนี่ย
แม่งไอ้เหี้ยนั่นยิงเป้งสองวีสองวีไอ้เหี้ยแม่งพี่ก็งงอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะแม่งอยู่บนโดม
โอ้ยแม่งเอ้ย มันกิดว่ะ
ไปกินเลยแล้วนะ
โอเคโอเค เฮ้ยเซ็งเซ็งเซ็ง
อ๋ออ๋ออ๋อสนุกดีเหมือนกัน อ๋อ
เซ็งกับปืน
ไอ้กับปืนมึงเล่นกี่ปืนดีกว่า
ก็มีถ้าผ่าน AK15 ไปก็น่าจะเป็นปืนที่เล่นง่ายทุกก็บอกแหละ G36 ต้องว่ายังง่ายอยู่เลย
อ๋อ
คิดไปคิดมา G36 เออ G36 ง่ายกว่าเยอะเลย งง เดี๋ยวกี่คิวแล้วเนี่ยออกไปดูสิ
มี โซเดวะ